Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้ววันนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูภายในของเครื่องขุดบิทคอยน์รุ่น L สาม antminer L สาม ตัวนี้ดูนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านในมันหน้าตาจะเป็นอย่างไร จะ จะเอามาให้ดูนะครับ นี่ นี่ก็หน้าตาของตัวการ์ดที่ที่เราไว้ใช้ขุด มันก็คล้ายๆกับเครื่องที่เป็นการ์ดจอ ที่การ์ดจอที่เอาไว้เล่นเกม ที่เอามาเอามาขุดเหรียญอีเธเรียมกัน อันนี้ก็เป็นการ์ดเหมือนกัน ขุดได้เหมือนกัน หน้าตาก็จะประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ เครื่องหนึ่งก็จะมีอยู่ สี่ตัว สี่การ์ด
เหมือนกันหมดทุกการ์ดเลยเหรอ
เหมือนกันหมดเลย นี่เหมือนกัน หน้าตาก็ประมาณนี้ โอเค เครื่องนี้เราก็ไปส่งซ่อมมา เพิ่งไปส่งซ่อมมา ก็เลยมาถอดตรวจเช็คก่อน
เช็คแล้วโอเคไหมอ่ะ
โอเคก็ซ่อมมาเรียบร้อยดี สวยงาม เดี๋ยวก็รันกันต่อ
อันนี้ประกอบกลับเข้าไปเลยเหรอ
เนี่ยประกอบกับ พร้อมเดินเครื่อง หยุดขุดไปเป็นอาทิตย์เหมือนกัน ส่งไปซ่อม รายได้หายไปหลายวัน
<laughs> พัดลม
ลง ช่วงนี้ราคาเหรียญ ตกลงอย่างมาก ขุด เก็บสะสมไปก่อน รอเหรียญขึ้นแล้วค่อยขาย นี่แล้วก็ พร้อมกลับมาใช้งานเหมือนเดิม โอเค เรียบร้อย โอเค โอเค คลิปนี้เท่านี้ละกัน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
กดติดตามด้วย
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย